สวัสดีค่ะ พ้อยายเย็นอีกคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ พ้อยายเย็นมื้อนี้กะยายเย็นสิพามาทอดไก่แล้วจ้ะเด้อ ทอดไก่ ปีกไก่ ปีกอีหยังมันก็ ปีกปลายเนาะจ้ะเนาะ ปีกปลายไก่ ปลายปีกไก่ ปีกปลายไก่ <laughs> เออ นะจ้ะ วันนี้มาทอดเนาะ คลุกแป้งเนาะจ้ะเนาะ เฮาใส่ซอสเนาะจ้ะ ใส่ซอสหอย ยาย อันนี้ยายล้างไก่แล้วเด้อจ้ะ ยายล้างไก่แล้ว ทำความสะอาดแล้วเนาะ ยายก็สิมาหมักแล้วก็สิไปทอดเนาะจ้ะ ใส่อย่างละเล็กละน้อยเด้อจ้ะ เดี๋ยวมันสิเค็มเนาะ ถ้ามันเค็มเดี๋ยวสิกินบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ ใส่ซอสหอย แล้วก็ใส่ภูเขา แล้วก็ใส่รสดีเด้อจ้า ใส่รสดีอีกบ่ จักหน่อยบ่
เค็มบ่
ย่านเค็มบ่ ใส่จักหน่อยก็ได้ เออ แล้วก็สิคลุกใส่กันเนาะก่อนเนาะจ้ะเนาะ คลุกผสมกันแล้วเฮาก็สิไปใส่แป้งเนาะจ้ะ เอาแป้งคลุกแล้วก็ไปทอดกันเลยเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็หมักไว้จัก 5 นาที 10 นาทีก่อน เวลาหลายก็หมักหลายเด้อจ้ะเด้อ เวลาน้อยก็หมักน้อยเนาะ ฟ้าวนำการนำงานเนาะจ้ะเนาะ เฮาผสมกันแล้ว เฮาคนแล้ว เฮาก็สิใส่แป้งเด้อจ้า เฮาสิใส่แป้งผสมเลย แป้งกับแป้งโกกินี่แหละจ้า แป้งโกกิ แป้งทอดกรอบเฮาธรรมดานี่ล่ะ ใส่เทแป้งลงไป ไปคลุกกันเลยเนาะจ้าเนาะ อันนี้ยายบ่ผสมแป้งเด้อจ้า ยายเอาแป้งคลุกไปเลย แล้วก็สิไปตั้งกระทะกันเนาะจ้า ตั้งกระทะทอดกันเนาะ เฮาหมักไว้จัก 10 นาทีก่อนเนาะ เฮาก็ไปทอด หมักไว้จัก 10 นาทีก่อนเด้อจ้าเด้อ ตั้งกระทะแล้วเด้อจ้า ตั้งกระทะแล้ว น้ำมันฮ้อนแล้ว เฮาก็สิเอาไก่ลงไปทอดกันเลยเนาะจ้าเนาะ ใส่ขยมขยม เออ นั่นแหละ ทอดไปเรื่อยๆ จนมันกรอบเด้อจ้า จนมันกรอบมันเหลืองเนาะ เฮาก็คนเขาเป็นระยะระยะเนาะจ้า ใช้เวลาจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ กำลังเหลืองจ้ะ กำลังเหลือง ใส่น้ำมันอยากจะหลายแน่เนาะจ้ะเนาะ ถ้าใส่หน่อยมันก็บ่ท่วมไก่ มันสิติดกระทะเนาะจ้ะ ใส่น้ำมันหลายเติบ ใส่จนท่วมไก่เนาะจ้ะเนาะ ทอดใจเย็นๆ นะจ้า อาหารโปรดของเด็กน้อยเนาะจ้ะเนาะ ปีกไก่ย่างไก่ ผู้ใหญ่ก็มักคือกัน ผู้ใหญ่ก็กินดีเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ผู้ใหญ่เด็กน้อยก็กินดีคือกัน หอม เริ่มหอมแล้วจ้ะ เริ่มหอม เริ่มสิกรอบแล้ว แต่อย่าทอดไฟแฮง อย่าทอดไฟอ่อนหลายเด้อจ้ะ ทอดไฟกลางๆ เนาะ ทอดไฟกลางๆ ไว้ อันนี้ยายเอาปลายปีกมันมาทอดเนาะจ้ะ เหลือง เหลืองน่ากิน น่ากินจ้ะนี่ มากินนำกันเด้อจ้ะเด้อ มากินนำยายเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายแหน่เด้อจ้า สั่นกระดิ่งให้ยายแหน่ เวลายายลงคลิปก็สิได้บ่พลาดเนาะจ้ะเนาะ ขอกำลังแรงใจแหน่เด้อจ้า ขอกำลังใจแหน่จ้า พอได้ยายมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะ อยากกินหยัง อยากเฮ็ดหยัง อยากให้ยายเฮ็ดให้เบิ่งก็คอมเมนต์ไว้เด้อจ้าเด้อ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปไว้ เดี๋ยวยาย ถ้ายายเฮ็ดเป็น ยายสิเฮ็ดให้เบิ่งจ้า เอาง่ายๆ เด้อจ้าเด้อ แนวยากๆ ยายเฮ็ดบ่เป็น ถ้าง่ายๆ ยายน่าจะเฮ็ดได้อยู่ <laughs> สีเหลืองกรอบดีเนาะจ้าเนาะ ใกล้จะได้แล้วจ้านี่ สีเหลืองกรอบดีมากเลย ได้แล้วล่ะจ้า ได้แล้วเนาะ กรอบแล้ว ตักออกให้มันสะเด็ดน้ำมันก่อนจ้า เสร็จแล้วเด้อจ้าเด้อ ไก่ทอดยายนี่ น่ากินบ่ค่ะ ปีกไก่ทอด น่ากินบ่ค่ะ มากินนำยายเด้อจ้า เสร็จแล้ว ทอดปีกไก่กับพร้อมกับน้ำจิ้มเนาะจ้าเนาะ โอ้ย กับแกล้มอย่างดีเลยจ้า กับแกล้มกินกับข้าวก็ได้เนาะจ้าเนาะ แซ่บ มา มา มาจ้า มา มากินนำกัน มากินนำยาย เสร็จแล้วจ้า นี่ทอดออกใหม่ๆ ฮ้อนๆ เลย กินกับข้าวเหนียวเนาะจ้าเนาะ กับข้าวเหนียวกับตำส้ม แซ่บเบิดเท่านั้นเด้อจ้าเด้อ มากินนำยายเด้อจ้า นี่เบิ่งยายให้เบิ่งใกล้ๆ เบิ่ง อย่าตาลายเด้อจ้า ยายใส่เบิ่งรอบๆ ยั่วๆ นี่ มาจ้า มา มากินนำยาย คลิปนี้ยายก็ขอตัวไปก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ